กราบสวัสดีมิตรรักแฟนeFootballทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม overteem Channel กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอาร์เต็มดอฟบิกกันนะครับ นักเตะจากกิโรนากำลังมาแรงนะครับ วัย 26 ปี ลาลิกาสเปน ถือว่าชีวิตจริงเล่นดีมากครับ ตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงสายฟรีสปอร์ตห้ามพลาดนะครับ ไปลุย ไม่เชิงว่ารีวิวนะทุกคนแบบว่าจะเอามากดให้ดูนะครับ วิธีการหาช่องของมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม ไป
기대되 는 대결입니 다.
ไปดอฟบิก <laughs> ชื่ออ่านโคตรยากเลย
오 늘은 야간 경기로 진행됐는 데요.
อาร์เตมดอฟบิก
경기하기에 참 좋은 날씨가 이어지고 있습니다.
แตะแล้วใส่ลูกนี้
오늘
โอ้โห ลูกแรก
선제골을 터뜨립니다.
เอาดีวะ คมกัก คมกริบ
또도 자신의 실 력을 증명하는 것 같은 멋진 골이었습니다.
คมกักอะไรวะเนี่ย <laughs> พูดไปเรื่อย ไปครับผม ไปต่อ
키퍼가 막기 힘든 코스로 득점 했습니다.
คมกักเฉยเมื่อกี้
과감하게 달린 슛이었는데 요.
พูดที่อะไรเนี่ย
키퍼가 막기 힘든 각도로 시원하게 들어갔습니 다.
เฮ้ยโกดอน
산토스 빠르게 선제골을 기록 하면서 좋은 출발을 보여줍니다.
ไป สองมิน โอ้โห จบแล้ว
이 야, 정신이 확 드는 골이에 요.
โดนยิงเนี่ย
주도권이 한 방에 넘어갔습니다. 시 간대도 좋아서 이 대로 흐름을 탈 수가 있겠네요.
โอ้โหโดนเตะข้างหลัง
동점 찬스가 왔습니다. 리베리
ชิบหาย โอ้ นึกว่าเข้า ริเบอรี่
강하게 때 려봤지만 들어가지 않습니다.
นึกว่าหายแล้วเมื่อกี้ บอลย้อยๆเฉย ไปครับ ยาวเลย ดอฟบิก มุงชงได้อยู่แล้ว มี heading แล้วก็สูงด้วย มีการขอมือหาช่อง
공간으로 찔러 줍니다.
โอ้โห
끊었 습니다.
เกือบโดน ไปครับ
냉 정하게 잘 대처 했네요.
เฮ้ยข้างหน้า
자, 빈 공간으로 치고
ดอฟบิก
공 간으 로 패
나 가 야죠.
จ่ายตัดหลัง
스.
ปุ๊ก
좋은 수비 보여줍니다.
ติดกองหลัง
수적으로 유리한 상황에서의 속공이었는데요.
นิดเดียว ขายาวจังวะ
늦은 판단이 좀 아쉬웠습니다.
มาแล้วไงริเบรี่
리베 리 오른쪽 측면으로
จ่ายกลางเหมือนเดิมหรือเปล่า
스루 패스 때리나 요?
นี่ไง บังคับตัวในเลยเพื่อน ยก
올렸어요.
ตามสูตร เย้ย อะไรครับเนี่ย
리베리
ชิบหายแล้ว
공수전환 좋아요.
음바페 전진합니다.
พิงมาคีซ่าสวยเพื่อน
자, 오 른쪽 봤 어 요. 페데리코 키에사
흐름이 좋은데요.
ตัดเข้าในมา แล้ว โอ้โห ดอฟฟิก
수적으로 유리한 상황에서의 속공이었는 데요.
ดอฟบิก ดอฟฟิกอะไรหรอ
늦은 판단이 좀 아쉬웠.
뒷공간을 노립니다. 올렸죠? 헤딩!
อ้าวโอ้โห
오, 막았 어 요.
ผมโดนแน่เลยว่ะ ดูทรงแล้ว
좋은 선방을 보여주었습니다.
이걸 막아.
앤서니 고든 받을 수 있을지.
ไม่น่ารอดครับลูกนี้
들어갑니다. 동점골이 터졌습니다.
ไปครับเกมที่2ลุยกัน มันจะเป็นยังไงเกมที่แล้วโอ้โหโอกาสยิงครั้งเดียวแบบเป็นประตูเลย อัดเต็ม ดอฟบิก <laughs> แบบว่า แตะครั้งเดียวหายไปเลยยิงโอกาสครั้งเดียวเลยไม่มีโอกาสนั้นอีกเลยเสมอเฉยเลย ไปครับลุยกัน มาดูเกมที่2จะเป็นยังไงมันจะเข้ามือหรือเปล่า ไปครับผมเกมที่ 2 จะมีสกอร์หรือเปล่า
현재 날씨는 맑 습니다. 오늘은 야간 경기로 진행되겠습니다.
เอาใจติด
해결이 되지 않습니다. 중거리 슈팅!
โอ้โห
골
ใครวะน่ะ
골이 나옵니다.
โอ้โห
멋진 플 레이에 이 은 대단한 골.
เบดี้ ยอมเหรอวะลูกนี้
수비를 떨쳐내고 골까지 만들어냈 습니다.
ไปต่อ ไปเจอ อาเต็มผมไปเจอ
첼 시 굉장히 순조로운 출발을 보입니다.
โอ้โหอะไรเนี่ยคีซ่า
스코어에서 앞서 나가는 것도 중요 하지만 아 직 좋은 시간대에 골이 터졌습니다.
คือนักเตะเดิมๆมันเหมือนมันจะไม่โหดแล้วอะ
음바페.
เดี๋ยวเจอของจริงนะบรรทัด
자, 흘러 나온 공.
เดี๋ยวเจอดับเบิลทัดของจริงโอ้โหออกได้ไงเนี่ยฮัลโหล
슈팅까 지는 잘 왔었는데
นึกว่าเสียบแล้วเมื่อกี้โอ้โห
바깥
อาเต็ม
도비
สวยเพื่อน หักเข้าซ้าย เฟกก่อน เอาใส่เลยโอ้โห
키퍼의 선방
หักข้อได้ดีจัดเลยเมื่อกี้เกือบเข้า
잘 막아냈 어요.
เปิด อาเต็มโอ้โหอาเต็มหัวดิ เต็มหัวเขา ไปแล้วไปแล้ว แทงมาทำไมครับผมดักแล้ว
뒷공간 노렸 지만 막히고 말았습니다.
팀까지 는 어떻게든 날려보는 게 좋지 않았을까 생각합니 다.
สวย เฮ้ย เวอร์ไปเปล่าเลเบอรี่อีกแล้ว
받을 수 있을지 기회입니다. 때립니다.
เฮ้ยยิงเลยเหรอ
테어 슈테겐 선방.
หลอกยิงว่ะนึกว่าจะหักเข้ามา
이 걸 막아냅니다.
아, 엄청난 선방이에요.
머리에 맞췄어 요.
ชิบหายเอ้ยเอาไม่เข้าเฉย
위협 적인 슈팅이었습니다.
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ เฮ้ยดวงเรายังมีว่ะลูกสองไม่โดนเฉย โดนแต่ท่าพิสดารเนาะวันนี้ ไป
자, 빈 공 간으로 치고 나가야죠.
โซมิน
스루 패스
เต็มขอแล้ว
절묘한 위치
ล้ำหรือเปล่า พิงเล่นเดอะบอยสวยครับ
패스 좋은데요.
อาเต็ม ยกซ้าย
공 올립니다.
เต็มเสียนอีสปอร์ต นี่ไงล่ะมาดีโอ้โหเอาดีวะ
따라붙습니다.
กองหน้า มันปีกเลยเมื่อกี้
경기는 다시 원점 으로.
นี่ไงโยกมาปีกแล้วเปิด
좋네요. 점입가경 점점 재밌어지는데요.
<laughs> น่าจะยืนเล่นก่อนเนาะน่าจะพิงเล่นก่อนเมื่อกี้น่าจะกวนตีนก่อน
손흥민 빠른 반응으로 골을 만들어냈습니다.
<laughs> ยังไงคิดไม่ถึง
아, 좋은 플레이를 보 여주네요.
น่าจะกดพิงบอลไว้ก่อนเนาะ
세컨 볼을 예상 하 고 미리 위치를 잡고 있었죠.
โอ้โหทีเดียวลูกเคลียร์
옵사이드 라인도 놓치지 않고서 멋진 골을 만들어냈습니다.
เด็กๆก็ทำกันครับน้อง นี่ไง
정말 흥미진진한 경기가 펼쳐지고 있습니다.
โอ้โหจะวนเอา
강팀 끼리의 경기에서는 원더골이 터지기를 기대하는 것도 사실 이지만
มีความเด็ดมีความเด็ด สวยแทง
그런 기회가 자주 있는 건 아니거든 요.
กีซ่า ใจ
기 회가 왔을 적에 결정을 지으면서 동점을 만듭니다.
ลูฟี่ปันโอ้โหดอบบิ๊กลูฟี่อะไรเหรอ ชื่อมันแบบคล้ายๆลูฟี่นะเว้ย
전반전 끝났습니다. 15분 휴식 이후 에 후반전으로 돌입합니 다.
ดอฟบิก อาเต็มดอฟบิก
1대1로 전반전 45분이 끝났 습니 다.
โอ้โอกาสยิง 6ครับ เข้ากรอบแค่3เป็นประตู1โฮเซล่า
이야, 방 금 수비 대단히 좋 았 어
뒷공 간 으 로
ลูบิซิอุส
요.
수플렉스.
จังไหนเนี่ย ขอบอลหัวหมุน double touch หรือเปล่า นี่ไงตามสูตร เฮ้ย
들어갔어요.
เวอร์ไปเปล่า
역전 에 성공합니다.
นี่แหละข้อดีของ double touch ครับที่ผมสอนไปในที่ผมสอนนะ
여기서 터지는 군요.
double touch
역전 골을 집어넣 습니다.
โอกาสเข้าแบบเวอร์เวอร์มากเลยถ้า double touch ติดก่อนยิงเนี่ย ไม่ม่วงก็ร่วงได้ครับ
수비 수 사이를 노린 슈 팅.
จริงๆ จากใจผมเลย
골망을 흔들 었습니다.
키퍼로서는 까다로운 슈팅이었 죠.
ทีเดลูคี
시야 바깥으로부터 순 간적으로 날아 오는 볼에는
เขาก็ดักเป็นว่ะ
브라이너 패스를 세밀하게 이어나가면서 몰아붙입니다. 아, 이어지는데요.
ลูฟี่ โอ้โห ลูฟี่อีกแล้ว อาเต็มดอฟบิก
따라붙는데 성공합니 다.
ดูฟี่มาแต่ไหนก่อน
빠른 타이밍에 만회골이 터집니다.
โอ้โห
바로 따라 붙네요.
เอา วิ่งไปมุมนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาทางมุมนี้
정말 흥미진 진해요.
กวนตีนหรือเปล่าเนี่ยพ่อ ขอแอคไปก่อนแล้วกัน
도빅 골키퍼가 쳐낸 공을 끌 어넣습 니다.
ผมไม่ชอบกองหน้าสายที่ไม่มี double touch นะผมอยากได้ที่มันมี
아, 세컨 볼을 잘 예상한 위치 선정이었어요.
double touch มากกว่านะครับ มันจะจบสกอร์
수비 라 인을 확인하고 좋은 위치 를 선점했습니다.
คมกว่ากันเยอะเลย แต่ตัวธรรมดาก็ไม่ใช่ว่าไม่คมนะคน มันมีโอกาสหลอกยิงยากมากเลย
산토 스 기어 코 다 시 따라잡았습니다.
좋은 속공이었어요.하지 만 주변에 동료들이 있었으니까
จิบหายโดน double touch
슛!
ตามสูตร รอบนี้เข้ามือครับไม่ได้แดก
키 퍼 멋진 선 방입니다.
키퍼가 침착하게 잘 막아냈습니다.
แล้วสูงด้วยไงประเด็นอะพิง ไปแล้ว
손흥민 패스를 가로막습니 다.
นิดเดียว
아, 연결됐다면 좋은 기회.
ตัดหลัง
뒷공간 노렸지 만 호흡이 맞지 않습니다.
โอ้โห อาเต็มบอกรอแล้วเมื่อกี้
아, 좋은 찬스였는데 남은 시간을 생각하면 아쉽 겠어요.
อยู่หน้าบอลหม่งไม่ได้ ได้ไงนี่เพื่อนเสมออีกแล้วมั้งนี่เกมเนี้ย
자, 왼쪽 봤어요.
공간을 잘 노렸는데 아쉽네요.
음바페 왼쪽 잘 봤습 니다.
ไม่ว่ะผมว่าไม่ว่ะ
만들 수 있나요?
ผมว่าไม่ว่ะ
손흥민
อาเต็ม
손흥민
นี่ไงโอ้เฮ้ย
어우.
산토스 득점 기회.
ประตูแทบจะไม่มี มึงยิงออกจันเป้
첼 시 자, 이제 첫 번째로 선수를 바꿔줍니다.
โหหมดแล้ว อาเต็มมันหมด hole player ดีกว่าไป ซาร่า ซาร่านี่มา โอเคครับ เรามี fighting หรือเปล่าวะ มันมี fighting หรือเปล่า fighting spirit ไม่มีครับ โอ้โห ก็ว่าอยู่ speed ลด ไปครับไม่เป็นไร อาเต็มล็อบเบน <laughs> ไม่ใช่ เท้าซ้ายเหมือนกัน อาเต็มดอฟบิก ขีดหนึ่งไป ผมไม่อยากเสมอว่ะ จะแพ้ก็แพ้ไป จะแพ้ก็แพ้ไปเลย
전방으로 긴 패스.
ผมไม่อยากเสมอ
요한 크루이프 좋은 압박.
มา
볼도 뺏었습니다.
ชีโปชีบาโนลาจืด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 
엘링 홀란 열렸어요.
เอ้ยโอ้โหหมด
자, 연결되지 않습니다. 열려 있습니다.
เจิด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  ไปครับ2 ขีดอีสปอร์ต
정말 대단한 골이 들어갔습니다.
<laughs> ตามตะเต็บตามตะเต็บ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสวย
중원에서 볼을 뺏으면서 모든 것이 시작됐는데요. 어떻게 보십니까?
สวยซาร่าลงมาเพื่อน
팀 전체가 역습 준비를 아주 잘했어요.
เฮ้ยอย่าให้มัน เปิดอย่าให้มันเปิดโคก
볼을 빼앗아서부터 마무리까지
โคกกะโหลก โคกออกไป
교과서적인 역습 공격을 보여줬습니다.
빅
ไหนวะตัว ลงสูง
오늘 두 번째 골입니다.
นี่ไง ลูดิเกอร์
산토스 역전했습니다.
เปิดเข้ามาเฮ้ยเปิดสวย
경기 종료 직전입니다.
ชิบหายเคลียร์ดิเพื่อน
이야, 이렇게 나가네요. 경기 내내 그렇게 치열하게 주고받았는데 역시 승부는 알 수가 없어요.
ยังไงเนี่ย ว้าย พรุ่งนี้นะน้องพรุ่งนี้นะน้อง
치고 올라갑니다.
ไปแล้วครับนี่มา
자, 치고 나갑니다.
นี่มานี่มาโควันทูโอ้โหจาน
경기 끝났습니다.
เฮ้ยผมสวนอยู่โคนามิ
산토스 역전승입니다. 드라마 같은 명승부가 이렇게 끝을 맺습니다.
กำลังจะยิงเลย ถ้าเลี้ยงไปก่อนเฮ้ยทุยพูดเหี้ยอะไรเนี่ยถ้าเลี้ยงไป
누가 이겼어도 이번 정말 멋진 경기였습니다.
น่าจะไม่เป่านะเมื่อกี้จ่ายกลับมามันล้ำเส้นหรือเปล่ามันก็เลยเป่า
예. 오늘 중계 이만 마치겠습니다.
โอ้โห
한준희 해설위원과 함께했습니다.
เราบิ๊ก2 ลูกครับ2เกม ไอ้3 ดิวันนี้
한준희 해설위원 감사합니다.
2เกม3 ลูกถือว่า
감사합니다.
สำหรับผมแล้วก็ยังไม่ดีพอนะครับแต่หาช่องดีมากนะส่วนตัวผมชอบที่มันหาช่องนะครับแต่ว่า ผมชอบที่ผมบอกนั่นแหละผมชอบกองหน้าที่มี double touch นะครับเผื่อ double touch ยิงอะไรเงี้ยเหมือนที่เขายิงผมอะเมื่อกี้ เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร EP หน้าจะเป็นอะไรเจอกันพรุ่งนี้ See you again บ๊ายบายวัยรุ่น